สวัสดีครับ วันนี้มาส่องพระเนื้อผง นะครับของหลวงพ่อออดวัดบ้านช้าง ตำบลลำตาเสาอำเภอวังน้อยจังหวัดอยุธยานะครับ พิมพ์นี้เขาเรียกพิมพ์เส้นด้ายนะครับพิมพ์เส้นด้าย นะครับองค์นี้เป็น ในสารบบ ของวงการพระสายของหลวงพ่อออดเนี่ย ยกให้พิมพ์นี้เป็น ปี 2497 นะครับ 2497 เส้นด้ายนะครับพิมพ์เส้นด้ายเรียกว่าพิมพ์เส้นด้าย 2497 แล้วก็เป็นพิมพ์เดียวของหลวงพ่อออด ที่ไซส์ใหญ่ที่สุดนะครับไซส์ขนาดใหญ่นะครับขนาดใหญ่ ใหญ่กว่าพระสมเด็จวัดระฆังนะครับใหญ่กว่าทุกๆพิมพ์นะครับ ใหญ่กว่าเข่าขาดทุกรุ่นนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์เส้นด้าย สวยนะครับหูบายศรีเกศยาว เกศยาวมากนะครับเกศส่วนบนเนี่ยยาวนะครับ เดี๋ยวชี้ให้ดูเนี่ยลักษณะพิมพ์ทรง นะครับเนี่ยช่วงเกศยาวๆเนี่ย แล้วก็หูสองข้างเนี่ยนะครับ เอาภาษาบ้านๆเลยนะครับหูสองข้างเนี่ยเป็นหูบายศรีอันนี้วงแขนนะครับ ช่วงเอวเล็ก นะครับเล็กรีบอันนี้เขาเรียกว่า แล้วก็เส้นฐานก็เรียวเล็กนะครับ ฐานล่างสุดก็มีร่องด้วยนะครับแล้วก็เส้นซุ้มอันนี้เส้นซุ้ม ครับอันนี้ก็เรียกว่าพิมพ์เส้นด้ายนะครับพิมพ์เส้นด้าย พิมพ์เส้นด้ายก็ คล้ายๆกับ พิมพ์เส้นด้ายของวัดระฆังของบางขุนพรหมนะครับแต่ว่าก็ไม่ ก็คือแบบว่า ก็คล้ายเฉยๆนะครับไม่ใช่ว่าไปใช่นะครับก็คือว่า อาจจะไป ช่างแกะพิมพ์ท่านอาจจะไป รู้จักพิมพ์เส้นด้ายของวัดระฆังมาแล้วก็ เอามาแกะเป็นเอามาแปลงนะครับเอามาแปลงเป็นพิมพ์แบบนี้นะครับ อันนี้ก็ให้ทุกท่านได้รู้ว่าอันนี้คือ พิมพ์เส้นด้าย 2497 ของหลวงพ่อออดวัดบ้านช้างนะครับ เราก็มาส่องเดี๋ยวจะมาส่องดูเนื้อหานะครับดูผ้าแท้ดูยังไง นะครับเพื่อการศึกษาและสะสมนะครับเพราะว่ารุ่นนี้ก็มีของเก๊นะครับ ขอบหนาปึกเลยนะครับเนี่ยหนา แข็งแรงมากนะครับเนี่ยถ้าเจอผ้าขอบหนาๆเนี่ยผมดีใจเลยนะ เพราะอะไรครับเพราะว่า มันแตกหักยากนะครับแต่ก็ระวังครับผมก็ระวัง ถึงหนาก็ไม่ใช่ว่าเราจะประมาทนะครับ เนี่ยดูรอยตัดข้างๆเนี่ยครับนี่รอยตัดขอบข้างยังเห็นริ้วเห็นเส้นอยู่เลย ครับด้านหลังองค์นี้ด้านหลังสวยนะครับองค์นี้ด้านหลังสวยมาก มีแตกลายงาเป็นริ้วเป็นริ้วแล้วก็เนื้อเนียนนะครับเดี๋ยวส่องให้ดูอีกที อันนี้ องค์ใหญ่ไซส์บึก ตอนนี้ค่อนข้างหายากแล้วนะครับ พิมพ์อันนี้เขาเรียกว่าพิมพ์เส้นด้าย ครับเดี๋ยวมาส่องดูนะครับอันนี้มีจานครบนะครับจาน5ตัว นะครับจาน5ตัวข้างบนเป็นเลข8นะครับ ข้างบนเป็นตัวอักขระนะครับนี้เรา ไม่รู้ว่าหลวงพ่อเขียนตัวอักขระอะไรนะครับแล้วก็เราเห็นคล้ายเลข8แล้วก็เรียกจานเลข8บ้านบางคนก็เรียกจานเหนียวนะครับ ข้างล่างนี่ก็เป็น4ตัวนะครับ ผู้รู้ก็บอกว่าอ่านว่ากิอุดุนะนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวผมจะส่อง ลายมือหลวงพ่อให้ดูอีกที นี่พิมพ์เส้นด้ายค่อนข้างหายากนะครับ พิมพ์นี้ค่อนข้างหายาก2497แล้วก็ องค์นี้ก็สมบูรณ์ด้วยนะครับสวย สวยก็เหมือนพระที่ ผ่านการใช้มาบ้างนะครับแต่ว่าก็ใช้มาน้อย เนื้อใสนะครับองค์นี้ข้างหน้าเนื้อใส องค์นี้เป็นพระแท้ดูง่ายนะครับเนี่ยเพื่อพระแท้ เราจะมาดูว่าพระแท้เป็นยังไงนะครับ มาส่องดูเนื้อกันนะครับเพื่อการศึกษาและสะสม นะครับ พระหลวงพ่อออดนี่เป็นพระ handmade นะครับเป็นพระทำมือ ปรุงเนื้อเองนะครับปรุงเนื้อเองส่วนผสมเอง พัฒนาการของพระหลวงพ่อออดก็จะคล้ายๆกับพระของวัดระฆังนะครับก็คือพัฒนาการทางธรรมชาติ เขาก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลานะครับ พระสร้างใหม่เนี่ย ไม่มีทางที่จะทำได้แบบนี้ครับ ดูที่ใบหน้าครับองค์พระพุทธ ใบหน้าเล็กๆแต่ว่า จะเห็นเนื้อใสๆนะครับเห็นเนื้อใสๆ เนี่ยเนื้อใสที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นกระบวนการทางธรรมชาติของปูนเปลือกหอย นะครับ ที่จะเกิดปูนสุกปูนดิบ เกิดแคนไซต์เกิดการงอกนะครับเกิดการงอก ถ้าเราส่องด้วยกล้อง 10x 15x เนี่ยบางทีเราก็มองไม่เห็นแล้วครับ แต่ถ้าเราส่องด้วย 20x แล้วก็เรา ลองพิจารณาดีๆเนี่ยเราก็จะเห็นการงอกการแตกต่างมันจะเห็นเป็นจุดเล็กๆเท่าปลายเข็มนะครับเราก็จะมองเห็น เนี่ยครับดูตามซอกแขนเนี่ยวงแขนตรงไหล่นะครับเห็นไหมเนื้อเริ่มใส องค์นี้ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ อันนี้เห็นไหมครับตามไหล่เนี่ยเนื้อเริ่มใส เนี่ยใสเป็นเทียนไขเลยครับเนี่ยส่องกับไฟเนี่ย ขาเข่า เอาแสงไฟสาดเข้าไปแล้วก็ส่องดูแบบนี้ใสปิ้งเลย ใสเป็นเทียนไขเลย บางคนดูไม่เป็นก็บอกว่าอันนี้เนื้อพลาสติกเนี่ยคือ ไม่ใช่นะครับอันนี้คือเนื้อพระแท้ต้องเป็นแบบนี้เนื้อพระแท้ต้องเป็นแบบนี้ ใสแบบนี้คือถ้าเขาเก่าได้อายุเนี่ยเนื้อเขาจะใส ก็คือส่วนสูงจะใส ส่วนพื้นราบๆเนี่ยก็เป็นนวลปูนขาวๆนะครับนวลปูนขาวๆองค์นี้ถ้าเอามาใช้ ในเสื้อเรานะครับก็เดี๋ยวผงก็จะผุดขึ้นมา ครับส่องให้ดู พื้นราบเห็นไหมครับเรามองทะลุลงไปเนี่ยเราเห็นพวกเม็ดมวลสารเนี่ยเม็ดดำๆแดงๆเนี่ยอยู่ในเนื้อเยอะมากนะครับ เนี่ยพอมองเห็นเนี่ยตามฐานตามเข่า เนี่ยเนื้อใส องค์นี้เป็นพระดูง่ายมากนะครับองค์นี้เป็นพระดูง่าย พระดูง่ายมากเดี๋ยวมาดูขอบข้างนะครับเดี๋ยวไปดูข้างหลังที เห็นไหมครับ เนี่ยขอบข้างเนี่ย ลักษณะการตัดเนี่ยจะเห็นรอยครูดแล้วก็จะเห็นรอยปริแยกของเนื้อผง แล้วก็จะเห็น มวลสารบ้างผงพุทธคุณบ้างนะครับที่เป็นเม็ดเป็นกระจุกบ้างเป็นกระจายบ้างเนี่ย อันนี้คือ เนื้อพระแท้นะครับมาดูอีกฝั่งหนึ่ง ส่องให้ดูชัดๆนะครับ ผ้าเนื้อผงเป็นผ้าที่มีปัญหามากนะครับเพราะว่าบางคนก็ ดูพระเนื้อผงไม่เป็นก็จะไปเล่นแต่เหรียญ บางคนก็ไม่กล้าเล่นพระเนื้อผงไม่กล้าจับนะครับกลัวโดนพระเก๊ เนี่ยครับก็ดูเป็นตัวอย่างนะครับเนี่ยตัวอย่างลักษณะรอยตัด ลักษณะรอยตัดจะเห็นรอยครูดนะครับ อันนี้คือว่า ผสมมวลสารเองกดพิมพ์เองนะครับไม่ใช่ออกมาจากโรงงานนะครับ อันนี้ทำที่วัดบ้านช้างนะครับ หลวงพ่อท่านทำเองจานเอง เนี่ยครับ ลักษณะขอบข้างของพระแท้ ต้องเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูอีกด้านหนึ่ง ด้านนี้ ขอบหนาปึ๊ก เห็นไหมครับมวลสารเนี่ยยังเต็มขอบข้างอยู่เลย ดำๆแดงๆ พวกเกสรดอกไม้หรือว่าพืชที่เป็นมงคลหรือว่าอะไรต่างๆอ่ะที่หลวงพ่อเอามารวมไว้เนี่ยเขาเรียกมวลสารนะครับมวลสาร ส่วนผสมก็จะมีปูนเปลือกหอยเป็นเนื้อหลักนะครับเนื้อหลักแล้วก็ มีมวลสารมีผงพุทธคุณที่หลวงพ่อ สร้างไว้ในกระบวนการเขียนแล้วลบเขียนแล้วลบเนี่ย ก็จะเอามาผสมลงไปอันนั้นคือผง พุทธคุณของหลวงพ่อนะครับ เห็นไหมครับดูตามสันเนี่ยเนื้อจะเริ่มใสแล้ว เนี่ยส่องดูแบบนี้มองไปเงี้ยจะเห็นใสแล้ว แล้วก็รอยปรินะครับเวลาตัดเนี่ย เนื้อพระเนี่ยเขาก็จะเกิดการรอยปริเนี่ยครับปริเป็นทางเนี่ย วิธีดูวัดระฆังก็เหมือนกันนี่แหละครับก็ดูแบบเดียวกันนี่แหละ มันจะต่างกันแค่พิมพ์ ต่างกันแค่พิมพ์กับ ความเก่านะครับความเก่าอันนี้จาน นี่ครับเรียกว่าจานเลข8นี่ลายมือหลวงพ่อนะครับ นี่จานเลข8ชาวบ้านแถวนี้ก็เรียกจานเหนียวนะครับ มหาอุด ก็ครบทุกอย่างเลยครับแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับเมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัย คงกระพันชาตรี พระหลวงพ่อออดนี่ คนใช้เยอะนะครับคนใช้เยอะ คนที่ใช้เนี่ยก็จะรู้ว่าพระหลวงพ่อดียังไง นะครับผมก็เอามาเผยแพร่บารมีแล้วก็พระรุ่นนี้ก็มีเก๊เยอะ พอมีเก๊เยอะเราก็อยากจะเอาพระแท้ มาส่องให้ดูนะครับ นี่เห็นไหมครับตัวหน้าเนี่ยตัวหน้าลายมือหลวงพ่อเนี่ยมันจะเขียนสองขยัก ก็คือม้วนหัวมาก่อนแล้วก็ อีกสเต็ปหนึ่งก็เขียนเหมือนมอม้าเนี่ยครับอันนี้คือลายมือของหลวงพ่อเนี่ย บางคนก็จะจำแบบนี้แหละ เนี่ยองค์เนี้ยเดี๋ยวนะส่องให้ดู ชัดๆแตกลายงานะครับเนื้อสวยมากองค์เนี้ยด้านหลังนี่เนื้อสวยมาก ด้านหน้าเนื้อใสนะครับด้านหน้าเนื้อใส ด้านหน้าเนื้อใสปิ้งเลยส่วนด้านหลังนี่ แตกเป็นลายแบบนี้เลยครับเนี่ย เป็นเนี่ยมองทะลุเข้าไปเห็นมวลสารอะไรเต็มไปหมดเลย เม็ดดำเม็ดแดง แล้วเนื้อก็ปริแบบนี้ครับปริแบบนี้เนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของพระของหลวงพ่อเนี่ยแต่องค์นี้จะปริเยอะหน่อย พอปริเยอะก็เห็นเป็นรอยแตกกระเบื้องเลยแตกลายงาไปเลย เนี่ยครับ จะเรียกว่าแตกลายอะไรก็แล้วแต่ แต่เป็นอย่างเงี้ย หลังแบบเนี้ยหายากครับหลังแบบนี้หายาก แล้วเป็นหลังที่ดูง่ายด้วยมองเข้าไปมวลสารเต็มไปหมดเลย ครับ ครับดูชัดๆส่องให้ดูชัดๆ เนี่ยเนื้อสุดยอดเลย อันนี้รอยจานนะครับจานเปียกหลวงพ่อ ยังเห็นรอยครูดอยู่เลย ครับดูชัดๆก็เห็นรอยครูด โอ้นี้สุดยอดมากพระองค์นี้ แทบไม่มีตำหนิเลยครับองค์เนี้ย หมายถึงว่ารอยกระเทาะรอยอะไรเนี่ยแทบไม่มีเลยมีก็นิดเดียวเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยครับตรงมุมเนี่ยนิดเดียวเอง เนี่ย แล้วก็ที่เหลือก็นิดๆหน่อยๆเป็นพระที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์มากนะครับ เนี่ยขอบข้างเนี้ยแท้เลยเนี่ยพระหลวงพ่อเนี่ย ไม่ใช่โรงงานตัดมาแน่นอนเนี่ยครับเนี่ยรอยครูด รอยครูดแล้วก็จะเกิด เนื้อผงเขาก็จะปริแยกออกจากกันนะครับเป็นชั้นเป็นหลืบ ก็คือแยกกันเป็นธรรมชาติแบบนี้ ขอบข้างพระของหลวงพ่อ ครับอันนี้เป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับดูกันคร่าวๆ นะครับประมาณสัก ส่องกันประมาณเนี้ยส่องดูกันประมาณเนี้ยสัก10 นาทีนะครับ10 นาที10 กว่านาทีเนี่ย เราก็จะรู้แล้วว่าอันนี้คือ พระหลวงพ่อดูประมาณนี้นะครับดูประมาณนี้ หรือถ้าใครสนใจจะทักทายกันก็ทักทายกันมาได้นะครับ ที่เฟซบุ๊กผมเนี่ยก็ช้างลำตาเสานะครับช้างลำตาเสาอยุธยาแล้วก็ ไลน์เบอร์โทรศัพท์ก็เบอร์เดียวกันนะครับ 0817274649 เป็นไลน์ ID นะครับ ทักมาคุยกันได้ อันนี้เป็นพิมพ์ที่ใหญ่ที่สุดของหลวงพ่อออด วัดบ้านช้างนะครับ อันนี้คนใช้เยอะนะ พิมพ์เนี้ยส่วนใหญ่ถ้าใครได้ใช้แล้วก็ไม่ค่อยปล่อยต่อครับส่วนใหญ่ก็จะใช้ กันเป็นพระที่หายากนะครับเป็นงานเป็นพระทำมือหลวงพ่อตั้งใจทำนะครับผสมพิมพ์ ผสมเนื้อผสมมวลสารผงพุทธคุณหลวงพ่อก็สร้างเองกดพิมพ์หมาดๆก็มาจานอย่างเงี้ย ก็ไม่ให้โรงงานทำครับเนี่ยหลวงพ่อทำได้ น่าเก็บน่าบูชามากนะครับปี2497ก็ หลวงพ่อก็คงประมาณ62ปีนะครับเพราะหลวงพ่อครบ60ปีปี2495หลวงพ่อเกิดหลวงพ่อออดเกิดปี2435 2497ก็ หลวงพ่อก็อายุประมาณ62ปี นะครับ ไม่ใช่อายุน้อยๆนะครับวิชากำลังแก่กล้าเลย ทีนี้ก็มาชมกันประมาณนี้นะครับ พิมพ์เส้นด้ายปี2497หลวงพ่อออดวัดบ้านช้าง ตำบลลำตาเสาอำเภอวังน้อยอยุธยานะครับเทพเจ้าแห่งวังน้อย นะครับ